สวัสดีตอนสายๆอยู่สวีเดนจ้า เบิ่งบรรยากาศถนนหนทางพี่น้องแต่ละมื้อละเว้นแต่ละมื้อละเดวะติ เอ้ยมื่นยางบักคักเลยเด้นี่เนอะ เออให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแต่ละมื้อเนาะว่าเป็นจังไดอยู่สวีเดนวันต่อไป อยู่อยู่ภาคเหนือนี่หนักกว่านี้เด้จ้ะภาคเหนือนี่หนักกว่านี้เนาะคือว่าภาคเหนือนี่เป็นเมืองหนาวของสวีเดนจังซี่นะ พวกยายโสก็อยู่ประมาณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจ้ะ กำลังทอดปลาซิวแห้งจ้ะ ปลาซิวอันปลาซิวแก้วปลาซิวแก้วตากแห้งนั่นไหม เฮ็ดแนวกินง่าย มาซุปบักมี่พี่น้องจ้ะซุปมะมี่ซุปขนุนเนาะหรือว่าขนุนจ้ะ ซื้อขนุนกระป๋องมาพี่น้องบักมี่กระป๋องมานี่ป๋องนี่อยู่จักบาทนี่ ป๋องนี่สามสิบโคนพี่น้องประมาณร้อยนึงนี่แหละ เพิ่นต้มอัดกระป๋องมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องโกอินเตอร์เพิ่นเด้อนี่เด้อบักมี่ต้มนี่เด้อ ยายโสสิมาจัดการต้มซุปจ้ะ กินอาหารกระป๋องจ้ะบ่มีต้นบักมี่คือบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าก็ดีที่มีให้กินอยู่พี่น้องเดี๋ยวยายโสมาจัดการเปิดก่อนจ้ะ ดีที่มีให้กินเนาะ ดีกว่าบ่มีให้ซื้อกินจ้ะ หน่อไม้จังซี่ก็กินหน่อไม้กระป๋องพี่น้องเอ้ย กระป๋องเขาเจ้าอัดมาแบบเดียวกันนี่ล่ะ เขาเจ้าต้มแล้วก็จะอัดกระป๋องน้อยๆมากสินะ ยายโสเปิดเบิ่งให้เบิ่งโฉมหน้าจ้ะ ขนุนเมืองนอกเป็นยังไงเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นก็สิต้มอัดกระป๋องมาแบบนี้ละบาดนี้เขาก็สิเอาไปล้างแล้วก็ไปต้มอีกจ้ะ ที่จริงเพิ่นต้มเปื่อยแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าเราก็มาต้มอุ่นอีกเที่ยนึงเนาะนี่ พร้อมที่จะซุปเลยเด้อจ้ะนี่ ขัวในง่า ตอนนี้ยายโสก็ตำง่าขัวเนาะจ้ะตำง่าขัวใส่ปลาย่างเลยจ้ะ สิซุปใส่ปลาย่างเนาะ ตอนนี้ขนมเนาะก็ต้มแล้วแล้วจ้ะหรือว่าบักหมี่เนาะ ซุปลงไปหมดเลยจ้ะ บ่มีหม่องถิ่มจักแนวพี่น้องเอ้ยบ่ต้องถิ่มดอกมันแพง กินได้เบิด จ้ะตอนนี้เขาก็ตำแหลกแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็เอาพริกป่นใส่จะบ่นพริกป่นด้วยจ้ะเพราะว่าเป็นพริกเผาที่ยายโสเฮ็ดเนาะแล้วเนาะยายโสสิกินพริกเผาแทนพริกป่นจ้ะเพราะว่า พริกเผานี่มันสิมีรสชาติหอมสินะเขาสิมีรสชาติหอมเนาะ ผงนัวใส่จ้ะ เฮ็ดกินง่ายๆน้ำปลา ที่จริงบ้านเฮาสิต้มน้ำปลาร้าใส่ได้จ้ะแต่ว่ายายโสใส่ ปลาร้าปรุงรสจ้ะ ซุปกินง่ายๆจ้ะฟองหนึ่งพอดีซุปเคี่ยหนึ่งจ้ะ แล้วก็เอาหอมใส่จ้ะ มีหอมอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะ ยั่ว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 จ้ะบาดนี้ นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ซุปขนุนของเรานะจ๊ะ ใส่เขาก่อนจ้ะพี่น้อง หนึ่งเขานอนกินกับซุปบักมี่เนาะ อุ่นข้าวเย็นอันน้ำ มาใส่ตืมน้ำมือเสานี่ เสร็จแล้วจ้าซุปขนุนของเราหรือว่าซุปบักมี่เนาะจ้ะเนาะหอมในง่าห้วยห้วยเลยจ้ะแล้วก็ ทอดปลาซิวแก้วพี่น้องทอดปลาซิวแห้งนะทอดปลาซิวแห้งแต่ผักของเฮาเนาะ จ้ามากินข้าวนำกันบาที่นี่ กินข้าวกินข้าวหัวยุงหัวหยองเหมือดพี่น้องเอ้ยตื่นขึ้นมา ว่าสิอัน ว่าสิอันอยู่บ้านว่าสิพักผ่อนว่าสินอนตื่นสวยๆปะนะ ตื่นขึ้นมาเฮียนหกบาทที่นี่จักว่าเฮียนหกจักว่าดูดฝุ่นจักว่า เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเจ้าของซั่วสิแล้วได้ซั่วสิได้กินข้าว อืมแซ่บคักบาด ทอดปลาซิวแห้ง กินแคลเซียมกินกระดูก กินก้างว่ามันกินกระดูกกินกระดูกอันกินก้างปลา ทอดไส้รสดีทอดไส้รสดีแล้วบัดนี้ก็น้ำตาลเยอะหน่อยนึงพี่น้องคือคือปลาอันกรอบบ้านเฮานี่แหม แซ่บเด้อ แล่นไปเห็นห้องน้ำเห็นห้องน้ำก็คัดห้องน้ำโอ้ยชีวิตหมาดำ หมาดำนี่หมาดำ <laughs> ชีวิตหมาดำชีวิตอีเจ้า แต่จ้าผู้ใดสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะแต่อยู่ไสก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะบ้านของเฮาเรือนของเฮาเนาะ เฮาอาศัยเนาะ อยู่บ้านอยู่เรือนอยู่เมืองไทยเฮาก็เฮ็ดคือเก่า แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาคุย ซุปบักหมี่นำกัน ซื้อบักมี่กระป๋องมาซื้ออัน หน่อไม้กระป๋องมาบัดที่นี่ หน่อไม้ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ หม้องทำงานยายโสน่ะห่อข้าวไปกินบ่ได้พี่น้อง เขาให้กินอยู่ในหันเลย กว่ามันเนี่ย มันเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์บัดนี้เขาตักให้คนป่วยแล้ว บัดนี้เขาก็ส่วนหนึ่งเขาก็ไปขายทั้งร้านอาหารเลยเนาะ อันนี้เขาก็ไปตัก เขาก็ไปกินซุปนั่นล่ะกินซุปบุฟเฟ่ต์ทั้งร้านอาหารทั้งนั้นล่ะ น่ากินนี่บ่อึดบ่อยากคันผู้ใดมากินอาหารฝรั่งนะ ผลหมากรากไม้นี่บ่อึดบ่อยากกิน แต่ว่าเขาก็หักเอา เขาหักเอาเงินเราแต่ว่าแฮ่งบ่หลายดอกหักเอาอันถูกๆมื้อหนึ่งอันละหกสิบคนน่ะ กินอยู่เบิดมื้อ หกสิบคนก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทบ้านเรา เพราะว่าเขาบ่ให้ห่ออาหารข้างนอกไปจังซี่นะเขาว่ามันสิเป็นเชื้อแบคทีเรียอิหยังก็ว่าแนวมันเป็นโรงพยาบาลเนาะ กาแฟกาแฟผลไม้ผลไม้ หลาย เราจะสิกิน เฮ็ดงานเป็นกันเอง รู้จักกันไปเบิดเป็นกันเองฮ้อนหัวหน้า พนักงานเนาะ ลึงกันไปเบิดแก่นกันไปเบิด แบบที่ว่าเฮาสำบายใจในการทำงานเฮาม่วนกับการทำงานน่ะ ก็บ่มันเป็นกันเอง อืมแซ่บคักเด้พี่น้องบัดนี้ ซุมนี้มีตั้งแต่ผักอยู่ในห้างหมดเด้พี่น้องบ่แม่นผักอยู่อั่นร้านเอเชียร้านหยังเด้เนี่ย ผักอยู่ในห้างเขาเจ้าก็มีขายเป็นพวกผักกาดขาวเป็นพวก เป็นพวกผักกาดขาวเป็นพวกสะระแหน่เป็นพวกอันนี้ กวางตุ้งจังซี้ คันเฮาเลือกไปซื้อซื้อมากินจังซี้ก็พอ ก็ไคแหน่อยู่เด้บ่บ่หามันก็บ่แพงปานใดจังซี้นะ พอทดแทนผักไทยได้จังซี้นะเพราะว่าผักเพิ่นส่งมาจาก สายตรงสายอัน มาจากทั้งไทยทั้งหยังมันแพงเนาะค่าขนส่งเพิ่นเนาะ ค่าขนส่งจ้ะ อันนี้เอาทดแทนกันได้ อืม แค่คลิปปัจจุบันโพดน้อยยายโสก็สิขอกินข้าวต่อกันจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแตะต้นจนจบได้จ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่เข้ามากดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า